มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้องดอมนอนไม่หลับ ตื่นใส่บาตรตอนเช้า เพื่อนๆ สิบสอง หมูป่า พร้อมช่วยเหลือให้นำร่างน้องดอมกลับบ้าน เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านของน้องดอม ภายในตลาดสายลมจอย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นายบรรพตและก็นางธนพรพรหมเทพ พ่อและแม่ของน้องดอม และนางคำเอ้ยพรหมเทพ ยายของน้องดอม พร้อมด้วยปู่และย่าน้องดอม ได้จัดเตรียมข้าวอาหาร น้ำดื่ม ดอกไม้ เพื่อใส่บาตรพระ หลังจากที่ได้ทราบข่าวเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ว่าน้องดอมได้เสียชีวิตแล้ว ขณะไปเรียนหนังสือแล้วก็ฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลแล้วก็กรวดน้ำ เพื่อให้น้องดอมกลับบ้านแล้วก็ไปสู่สุคติค่ะ โดยมีการนำสิ่งของที่น้องดอมชอบ เช่น ข้าวผัดปลาหมึกใส่ไข่ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวซอยตัด ปลาเส้น ขนมกรุบกรอบ บ๊วยแช่อิ่ม เครื่องดื่มกาโตะ น้ำเยลลี่ น้ำดื่ม แม่น้องดอมกล่าวว่าเครื่องดื่มกาโตะแล้วก็บ๊วยน้องดอมชอบมากๆ โดยได้เปิดบทสวดมนต์ฟังระหว่างรอพระมาบิณฑบาตนะคะ โดยครอบครัวน้องดอมใส่บาตรพระสงฆ์จำนวนหกรูป ก่อนที่จะเข้าบ้านไปเตรียมเปิดร้านขายของตามปกติค่ะ นายธนพรแล้วก็นางคำเอ้ยกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานอนไม่หลับ งีบไปเพียงนิดเดียวตีสองก็ตื่นแล้วจึงได้มาเตรียมอาหารขนมต่างๆไว้ใส่บาตร เสร็จแล้วจึงมาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้น้องดอมเดินทางกลับบ้านตามประเพณีโบราณ และได้ชวนน้องดอมสวดมนต์ด้วยกัน จะได้นำทางไปสู่ภพภูมิที่ดี นางธนพรกล่าวว่าตนเองพูดคุยหารือกับเพื่อนๆน้องดอมในทีม สิบสาม หมูป่า ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หากมีข้อขัดข้องเรื่องการนำร่างน้องดอมกลับมาประกอบพิธีที่ประเทศไทย พวกตนก็พร้อมจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเพื่อช่วยให้นำร่างกลับมาได้ เพราะว่าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็รอดตายมาด้วยกัน ซึ่งทางครอบครัวของเราขอบคุณน้องๆเพื่อนหมูป่าที่เหลืออีก สิบสอง คนเป็นอย่างมาก ที่รักแล้วก็เป็นห่วงกันมาตลอด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องดอมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ